มาครับคลิปนี้มีพระเครื่องสายกรรมฐานสายอิสานมาแบ่งปัน เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเผื่อท่านใดตามหาอยู่นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะครับมีมาไม่เยอะนะครับแต่สวยทุกองค์นะครับมาดูรายการแรกเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญนอกทำเนียบนะครับเหรียญนอกทำเนียบพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลแต่ก็เป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้ที่ทันพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกให้แน่นอนนะครับเป็นเหรียญของศิษย์ทอสร้างถวายนะครับเป็นที่ระลึกอายุเจ็ดสิบห้าปีของพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่นะครับยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญปีลึกๆนะครับถึงแม้จะไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญอาจารย์ฟั่นก็ตามนะครับเหรียญนี้สวยนะครับนี่นะครับดูความคมชัดนะครับขอบเกลียวเชือกดูพิมพ์หน้านะครับนี่ครับสวยๆเดิมๆผิวเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนอกทำเนียบนะครับเขาเรียกเหรียญนอกทำเนียบสวยๆลุ้งๆเลยนะครับวัดป่าอุดมสมพรสวยๆเลยนะครับองค์นี้นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้สวยๆแบบนี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นท่านใดสนใจทักมาได้เลยครับองค์ต่อไปนะครับนี่เป็นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเหรียญนี้ก็ประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับออกในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่เขาเรียกเหรียญครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับนี่นะครับครบรอบ ยี่สิบห้า ปีมรณภาพนะครับการมรณภาพของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเหรียญนี้ทางวัดนรนาถที่อยู่แถวประเวศนะครับขออนุญาตพระอาจารย์ฟั่นจัดสร้างขึ้นนะครับนี่นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็จะมีพระอาจารย์ฟั่นด้านหลังจะสลักตัวย่อนะฝอฝานะครับเป็นชื่อย่อของพระอาจารย์ฟั่นนะครับไว้นี่นะครับโดยมีพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับถึงเก้าวันเก้าคืนนะครับเหรียญนี้แล้วก็จะมีหลวงปู่ขาวหลวงปู่บุญมานะครับปลุกเสกให้ด้วยนะครับสายกรรมฐานถือว่าเป็นเหรียญดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเหรียญนี้สวยคมมากนะครับนี่ครับดูครับดูพิมพ์หน้าสวยจัดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพระอาจารย์มั่นนี่นะครับสวยมากนะครับสวยๆเดิมๆ อ่าเหรียญครบรอบมรณภาพ ยี่สิบห้า ปี พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลมดำสวยๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ เอาเบาๆเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท นี่นะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ มาดูองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกจิสายกรรมฐานในยุคต้นๆเลยนะครับ อ่าแห่งจังหวัดนครพนมนะครับ เหรียญหลวงปู่สนเขมิโยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญนี้ หลวงปู่สนเขมิโยนะครับ วัดอรัญญานาโพ ศรีสงครามนครพนมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ องค์นี้ก็ผิวไฟที่สวยเลยนะครับ นี่นะครับ ดูพิมพ์หน้าก่อนเลยนี่ สวยงามคมชัดมากๆนะครับ นี่ พระอาจารย์สนนะครับ นี่นะครับ วัดอรัญญานาโพ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับสองห้าหนึ่งหกนะครับนี่นะครับสองพันห้าร้อยสิบหกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งหรือรุ่นแรก นี่นะครับ แต่นะครับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกที่สองนะครับ เป็นบล็อกที่สอง บล็อกที่สองจะต่อโค้ดนี่ครับ โค้ดสก สวยๆเลยนะครับ นี่ บล็อกที่สองออกในปีเดียวกันนะครับบล็อกที่สองปีสองพันห้าร้อยสิบหกเหมือนกันนะครับ รุ่นหนึ่งบล็อกสองนะครับเขาเรียกบล็อก หกขีดนะครับสองหกขีดนี่นะครับเลขหกจะมีขีดจมลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ผิวไฟสวยๆเลยนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับหลวงปู่สนรุ่นแรกบล็อกสองนะครับ รุ่นแรกบล็อกสองปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเบาๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้หายากนะครับสายเมตตานะครับหลวงปู่สนนะครับนี่นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับอาจจะนอกสายหน่อยนะครับแต่ก็เป็นเกจิแห่งยุคเลยนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเหรียญนี้ชื่อรุ่นก็ชื่อดีนะครับพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับนี่นะครับ เหรียญเสาห้านะครับรุ่นนะครับนี่นะครับรุ่นรวยไม่เลิกนี่ รุ่นรวยไม่เลิกเป็นพิมพ์ที่ไม่มีห่วงหูเหรียญนะครับอ่านี่สวยลุ้งๆเลยนะครับองค์นี้ นี่ครับด้านหลังนะครับสวยลุ้งๆเลย นี่นะครับ นี่ยี่สิบเจ็ดมีคอสามหกนะออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ คูณทองดีมีแต่ทรัพย์นะครับนี่นะครับ สวยจัดนะครับองค์นี้ลุ้งๆเลยนี่ครับ จะต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้จะต่อโค้ด นี่ครับโค้ดเต็มเต็มสวยๆตัวนี้ นี่นะครับตัวพิมพ์หน้าซะก่อน ว่าเป็นเหรียญที่แกะพิมพ์ได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นรวยไม่เลิกนะครับเสาห้ารวยไม่เลิกหลวงพ่อคูณปริสุทโธปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ องค์นี้ครับสวยๆแบบนี้เอาเบาๆนะครับเอาเบาๆเลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทักมานะครับ มาดูอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็นเหรียญยุคต้นๆนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์พระแก้วมรกต พลิกมาด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์นะครับ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอันนี้เป็นคาถานกยุงทองของพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกต ที่ ขออนุญาตพระอาจารย์ฟั่นสร้างเพื่อ ไปแจกในงานกตัญญูกตเวทิตาหรืองานเผาศพนะครับ ของคุณย่าหงิมธีระเวชนะครับ นี่ องค์พระแก้วมรกต สวยงามเด่นชัดมากๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยจัดนะครับองค์นี้ ว่ากันว่าสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยประมาณ สองพัน กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อทองแดง สร้างน้อยนะครับผิวไฟแบบนี้ เป็น พระแก้วมรกต ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลปลุกเสกให้อย่างดีเลยนะครับ ผิวไฟสวยๆนะครับนี่นะครับคมๆชัดๆนะครับพระแก้วมรกต เหรียญพระแก้วมรกตหรือเหรียญกตัญญูกตเวทิตา พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับองค์นี้เปิดไว้เบาๆนะครับเอาแปดร้อยห้าสิบนะครับแปดร้อยห้าสิบพอมาดูองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายในราคาเบามากแต่เป็นเหรียญที่สวยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งในเกจิยุคต้นๆสายกรรมฐานนะครับสายอิสานเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับหลวงปู่ขาวอนารโย รุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายนี่ครับระบุ รุ่นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์นี้จะต่อโค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้จะต่อโค้ดกอไก่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยไม่ผ่านการใช้เลยก็ว่าได้นะครับองค์นี้ แล้วก็เป็นการแกะพิมพ์ที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับดูครับพิมพ์หน้าพิมพ์ตาคมชัดสวยงาม นี่นะครับ เป็นเหรียญที่แกะพิมพ์พิมพ์ทรงได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่ขาวเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับรุ่นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์นี้เอาเบาๆนะครับองค์นี้เปิดเบาๆสวยๆเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถ้าไหนสนใจทักมาเลยนะครับก็มีแบ่งปันมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่สวยๆทุกองค์นะครับท่านใดที่สนใจชอบองค์ไหนนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับทักเข้ามาหรือคอมเมนต์นะครับมาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ